รัสเซียลุกคืบเข้ามาก็คงจะพลิกเกมโจมตีคลังนะครับโรงกลั่นคลังน้ำมันเพื่อที่จะทำให้เกิดความปั่นป่วนต่อรัสเซียซึ่งก็ได้กำไรจากการส่งพลังงานออกเยอะมากอย่างที่เราทราบกัน สถานการณ์ตรงนั้นก็ทำให้ยุโรปอะฮะต้องหันมาดูว่าเอ๊ะจะช่วยเหลือยูเครนตรงนี้ไปถึงสิ้นปีนี้จนถึงกุมภาปีหน้าครับกว่าประธานาธิบดีคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นใครตอนนี้ยุโรปก็ต้องช่วยยันรัสเซียไว้ก่อนนะครับอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันโดยเฉพาะเยอรมันกับฝรั่งเศสก็ตกลงว่าจะไปสนับสนุนเรื่องยุทโธปกรณ์กลัวรัสเซียมากแล้วก็ต้องการสร้างแนวป้องกันไม่ให้รัสเซียลุกเข้ามามากกว่านี้นะครับในทะเลบอลติกก็ประเทศในแถบสแกนดิเนเวียก็มาอยู่กับนาโต้ครบหมดแล้วนะครับทำให้สามารถล้อมกรอบรัสเซียเป็นครึ่งวงกลมได้แล้วนะครับ อิสโตเนียเนี่ยก็เป็นบริวารเก่าของสหภาพโซเวียตนะครับของรัสเซียปัจจุบันโกรัสเซียแล้วเรารู้จักรัสเซียดีแล้วก็เป็นประเทศแรกนะครับในกลุ่มแถวที่สองแถวที่สามของนาโต้ในขณะเดียวกันรัสเซียก็ฮึกเหิมนะครับเลือกตั้งมาได้รับชัยชนะในรอบสองร้อยปีเนี่ยไม่มีผู้นำคนไหนที่จะเข้มแข็งถ้าประธานาธิบดีปูตินดำรงตำแหน่งครบอีกหกปีก็จะเป็นผู้นำที่อยู่ยาวนานที่สุดในรอบสองร้อยปี แล้วก็หวังว่าจะไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่สามง่ายๆถ้าดูถึงความหวาดกลัวนี้อยู่ได้ก็จะเหมือนกับสงครามเย็นก็อยู่ได้ถึง สี่สิบห้าสิบ ปี ประเด็นหนึ่งเศรษฐกิจก็ เริ่มกระเตื้องขึ้นในหลายประเทศนะครับ ตัวเลขของหลายประเทศก็ดีกว่าที่คาด นะครับถึงแม้ว่าจะต้องมีการปรับตัวนะครับอย่างเช่นของสหรัฐอเมริกาจริงๆก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับคุณกีตาร์คงได้คุยกับ ท่านผู้ติดตามเพจนี้ไปแล้วซึ่งน่าจะรู้ดีกว่าผมนะครับอุตสาหกรรมในหลายประเทศก็กำลังฟื้นตัวก็เป็นเหตุผลแรกใช่ไหมครับ ที่ทำให้ราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นการบริโภค มีมากขึ้นนะครับเมื่อ เร็วๆนี้ไม่กี่วันการประชุมของผู้ผลิตน้ำมันก็คุยกันในเรื่องนี้ครับ เอ๊ะว่าจะทำยังไงดีอาจะ จะทำให้เกิดเสถียรภาพของราคายังไงดีก็มีปัญหาเรื่องการผลิตที่ที่รัสเซีย นะครับแล้วก็ประเทศที่เป็นหลักๆของ โอเปก นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งใช่ครับมันเป็นผลมาจากสงคราม นะครับโดยเฉพาะ การโจมตี นะครับโรงกลั่นของรัสเซีย นะครับซึ่งยูเครนน่าจะเลือกนะฮะคุณกีตาร์ครับ น่าจะเลือกโจมตี ในเชิง ยุทธศาสตร์ด้วยเพราะว่า ต้านรัสเซียมา ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับรัสเซียลุกคืบเข้ามาก็คงจะพลิกเกม โจมตีคลัง นะครับโรงกลั่นคลังน้ำมันเพื่อที่จะทำให้เกิดความปั่นป่วนต่อรัสเซียซึ่งก็ได้กำไรจากการส่ง พลังงานออกเยอะมากอย่างที่เราทราบกัน นะครับแล้วก็ทำให้ตลาดผันผวนก็ก็ก็เป็นสอง สองด้านของเหรียญนะครับด้านหนึ่งก็ สถานการณ์ก็เริ่มฟื้นตัวจาก สภาวะเศรษฐกิจซบเซามานานหลายปีจากโควิด นะครับจากการสู้รบยาวนานต่อเนื่องซึ่งก็ยังต่ออยู่นะครับต่อเนื่องอยู่แต่ก็เริ่ม เริ่มอยู่ตัวแล้วหมายความว่าเริ่มยอมรับกันแล้วว่าก็คงจะเป็นสงครามยืดเยื้อแน่ ทั้งในยูเครน รัสเซียทั้งในตะวันออกกลางนะครับก็ก็เริ่มปรับตัว เริ่มเปลี่ยนเส้นทางเดินเรืออย่างเช่นในทะเลแดง นะครับเริ่มเปลี่ยน นะครับ ซัพพลายเออร์ supply chain แล้วก็ แหล่ง ที่จะส่งสินค้าแต่อีกด้านหนึ่งก็ ความ ผกผันในเรื่องการ สู้รบในยุโรปซึ่งขณะนี้ จริงๆแล้วที่คุณกีตาร์พูดนะครับว่าขณะนี้สหรัฐอเมริกากำลัง อยู่ในช่วง ที่เรียกว่าเข้าด้ายเข้าเข็ม นะครับในเรื่องการเมืองภายใน นะครับมีการฟ้องร้องดำเนินคดีเรียกหนี้คืนของประธานาธิบดีทรัมป์มีการโต้กลับ ผลักดันให้ศาลมลรัฐต่างๆถอยออกไปจากการยับยั้งไม่ให้ประธานาธิบดีทรัมป์อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ลงสมัครนะครับสู้กันแต่ละวันเนี่ยดูไม่จืดเลยฮะคุณวรินทร์มาศครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ตาม การเมืองสหรัฐนี่คง ยิ่งกว่าหนัง นะครับ นักสืบยิ่งกว่าหนังที่มันการเมืองที่มันลึกลับซับซ้อนมีหลายเรื่องที่ออกมาที่นี้ก็จะมี เรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ส่วนตัว นะครับในเรื่องการเงินในเรื่องอื่นๆของประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อยูเครนยังไม่สามารถที่จะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอย่างจริงจังอย่างเป็นรูปธรรมทั้งที่หลักการก็ชัดเจนว่าสหรัฐก็หนุนแน่ แล้วก็เพิ่งอนุมัติ <coughs> โดยหลักการการขายเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เอฟ สิบห้า อีกชุดหนึ่งหลังจากที่ได้ ส่งเครื่องบินรบอนุมัติการขาย เอฟ สามสิบห้า เครื่องบินรบที่มีศักยภาพสูงสุด ชุดหนึ่งเนี่ยไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตรงนั้นก็ทำให้ยุโรปอะฮะคุณวริมาศครับเมื่อกี้ที่พูดถึงต้องหันมาดูว่าเอ๊ะจะช่วยเหลือยูเครนตรงนี้ ไปถึงสิ้นปีนี้จนถึงกุมภาปีหน้าครับกว่า มกราคมกุมภาปีหน้ากว่าประธานาธิบดีคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นใครจะสาบานตนเข้ามาชายแก่สองคนสงสัย นะครับเจ็ดสิบเจ็ดปีคนหนึ่ง อดีตประธานาธิบดีทรัมป์แปดสิบเอ็ดปีคนหนึ่ง ประธานาธิบดีไบเดนคนปัจจุบันจะเข้ามา ตอนนี้ยุโรปก็ต้องช่วยยัน นะครับ รัสเซียไว้ก่อนนะครับอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันโดยเฉพาะเยอรมันกับฝรั่งเศสก็ตกลงว่าจะไป สนับสนุนเรื่องยุทโธปกรณ์ นะครับจะไปหากระสุนเพิ่มมากขึ้นจะไปผลิตช่วยยูเครนแล้วก็ตอนนี้ก็ ผลักดันให้นาโต้นะครับซึ่งกำลังจะมี ผู้นำหญิงแกร่งคนแรกนะครับของนาโต้ ในประวัติศาสตร์เข้ามานะครับจากอิสโตเนียก็หนุนให้นาโต้เนี่ย จัดระบบนะครับ ช่วยเหลือยูเครนยาวไปเลยครับยาวไปเลยเป็นระยะยาวแล้วก็ไม่ว่าอเมริกันจะเป็นยังไงนะครับดู ดูแล้วตอนนี้ โดยสัดส่วนต่อการช่วยเหลือแล้วเนี่ยทางยุโรปทางเยอรมัน นะครับ ทาง โปแลนด์ทางฝรั่งเศสพวกนี้นะครับ ก็ช่วยเหลือ ยูเครนมากกว่าแล้ว นะครับโดยสัดส่วน รายได้ต่อหัวต่อปีต่อคนโดยสัดส่วนของขนาดของประเทศเนี่ยก็ถือว่า เงินหลายพันล้านเหรียญยูโรเนี่ย นะครับส่วนสำคัญก็มาจากยุโรปตะวันตก ซึ่งกลัวรัสเซียมากแล้วก็ต้องการสร้างแนวปราการ ป้องกันไม่ให้รัสเซีย ลุกเข้ามามากกว่านี้นะครับในทะเลบอลติกก็ ประเทศในแถบสแกนดิเนเวียก็มาอยู่กับนาโต้ครบหมดแล้วนะครับทำให้สามารถล้อมกรอบ รัสเซียเป็นครึ่งวงกลมได้แล้วนะครับ รัสเซียจะฝ่าออกมายังไงจะทะลุทะลวงยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับก็บรรยากาศเป็นแบบนั้นนะครับในยุโรป คุณกีตาร์นึกออกใช่ไหมครับ ว่าสงครามในยุโรปสองครั้งก็เป็นแบบนี้ครับมันเริ่มต้นแบบนี้ครับ ว่าเผชิญหน้ากันขีดเส้นแบ่ง ขั้วกันนะครับตะวันออกตะวันตกกำแพงเบอร์ลินตะวันออกตะวันตก เบอร์ลินตะวันออกตะวันตกนะครับ ยุโรปตะวันออกตะวันตกนะครับอิสโตเนียเนี่ยก็เป็นบริวารเก่าของ สหภาพโซเวียตนะครับของรัสเซียปัจจุบันก็ก็กลัวครับก็กลัวกลัวรัสเซียแล้วเรารู้จักรัสเซียดีแล้วก็เป็นประเทศแรกนะครับในกลุ่ม ที่เป็น พูดง่ายๆว่าเป็นแถวที่สองแถวที่สามของนาโต้ นะครับซึ่งขึ้นมานำนาโต้นะครับด้วยความเห็นชอบของสหรัฐของฝรั่งเศสของเยอรมันของอังกฤษเกลือจิ้มเกลือฮะคุณ กีตาร์ครับก็คือว่า ก็ต้องเอาคนที่รู้จัก คนที่ต่อต้านรัสเซียได้ดีที่สุดก็คือคน ที่คุ้นเคยรัสเซียที่สุดมานำทัพนะครับอันนี้ก็ก็เป็นยุทธศาสตร์ ของนาโต้นะครับแล้วเราคงเห็นความเข้มข้นแบบนี้ไป เรื่อยๆยาวไปเลยครับแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้ร้ายมากนักนะครับพูดแล้ว เพราะอะไรฮะคุณวลีมากครับเพราะว่า มันอาจจะเกิดดุลแห่งความกลัว ดุลแห่งความเข้มแข็ง balance of terror ที่เขาเรียกกันในภาษารัฐศาสตร์ deterrence นะครับหมายความว่าไม่มีใครกล้าที่จะ ทำสงครามใหญ่แต่ว่าสะสมกำลังกันท่วมหัวเลยอันนี้เป็นแนวคิดของทางตะวันตกซึ่งน่ากลัวมากเราเราไม่ใช้นิยมเราไม่นิยมใช้แนวทางแบบนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเราก็คงไม่มีสตังค์ไม่มีเงินที่จะไปสะสมยุทโธปกรณ์มโหฬาร แต่สองวัฒนธรรมของเราก็ไม่นิยมการสู้รบกันแบบรุนแรง ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นาซีเยอรมันนะครับพระเจ้าซาร์ของ รัสเซียนะครับนโปเลียนของฝรั่งเศสกษัตริย์หลายองค์ของอังกฤษพวกนี้เป็นนักรบทั้งนั้นนะครับสู้กัน นะครับอีลุงตุงนางพวกเราเรียนประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย ต้องเรียนเรื่องความโหดร้ายป่าเถื่อนทารุณแล้วก็ความเก่งความเป็นฮีโร่ของพวกตะวันตกพวกนี้ครับที่รบราฆ่าฟันกันเพื่อตั้งรัฐตั้งชาติสร้างรัฐสร้างชาตินะครับสงครามของรัฐโรมันคาทอลิกนะครับคริสเตียนต่างๆแล้วก็มาถึงกษัตริย์สมัย ดั้งเดิมแล้วก็มาถึง ประชาธิปไตยสมัยใหม่มันวนอยู่นี้ครับวนอยู่นี้ในโครงสร้างที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนก็คือตัวใครตัวมันนะครับระบบตามสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียที่ให้อธิปไตยให้ดินแดนกับรัฐะ แล้วก็รัฐะก็จะต้องสะสมกำลังเพื่อที่จะต่อต้านอีกรัฐไม่ให้ มาลุกลานภาพนั้นเนี่ยขณะนี้กำลังเกิดขึ้นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆในยุโรปแล้วหวังกันว่าเมื่อเขายึดแนวนี้ไปแล้วนะครับการเจรจาก็คงเกิดขึ้นแต่มันจะเกิดขึ้นจากความเข้มแข็งความได้เปรียบอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับการรบก็คงจะเป็นสงครามตัวแทนเป็นสงคราม ที่อาจจะสร้างดุลแห่งความกลัวว่าไม่มีใครกล้าทำลายใครมากไปกว่านี้จนพังพินาศไปหมดแต่ว่ามันก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาแต่ว่าใช่ครับภาพรวมทั้งหมดสงครามยืดเยื้อ นะครับแล้วก็ยุโรปหันมาเท นะครับหันมาทุ่ม หันมาหนุน ยูเครนให้เป็นหน้าด่านจริงๆจังๆขณะที่คนยูเครนบางส่วนเริ่มถอดใจแล้วนะครับ เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ามันไปอย่างนี้ว่าตัวเองน่าจะตายก่อนเพื่อนตายก่อนยุโรปอื่น อีกหลายยุโรปกลายเป็นสงครามตัวแทนกลายเป็นหน้าด่านก็เริ่มรู้สึกถอดใจเริ่มไม่ค่อยพอใจประธานาธิบดีเซเลนสกี้เป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดร้อยกว่าวันนะครับแล้วก็เริ่มมีปัญหา ว่าจะเจรจากับรัสเซีย ในจังหวะไหนนะครับในขณะเดียวกันรัสเซียก็ฮึกเหิมนะครับเลือกตั้งมาได้รับชัยชนะ นะครับอย่างล้นหลาม ในรอบสองร้อยปีเนี่ยไม่มีผู้นำคนไหน ที่จะเข้มแข็งเท่านี้ถ้าพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับถ้าถ้าประธานาธิบดีปูตินดำรงตำแหน่งครบ อีกหกปีก็จะเป็นผู้นำที่อยู่ในยาวนานที่สุดในรอบสองร้อยปี ยาวนานมากกว่าอย่างเช่นโจเซฟสตาลิน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีนะครับแต่ว่าในความเข้มแข็งนั้นก็มีความอ่อนแอเยอะ ก็เหมือนยักษ์ใหญ่อะครับมีจุด ตายอยู่หลายจุดนะครับแต่ว่ารัสเซียเองก็คงไม่มีทางเลือก นะครับตามที่ศาสตราจารย์ จอห์นเมอร์ชาร์เมอร์เพิ่งออกมาย้ำเมื่อเร็วๆนี้ครับ บอกว่าสิ่งที่รัสเซียทำเนี่ยมันคือปฏิกิริยาโต้ตอบสหรัฐกับพันธมิตรที่ผิดสัญญาที่บอกว่าจะไม่เข้าไปประชิด รัสเซียที่จะไม่เข้าไปครอบงำยูเครน ที่ไม่ หนุนให้สแกนดิเนเวีย เข้ามาอยู่ในนาโต้โดยเฉพาะยูเครนแล้วก็บริวารเก่าไม่ได้ทำเลย นะครับผิดสัญญาหมดแล้วรัสเซียก็พยายามที่จะเรียกร้องพยายามที่จะ บอกว่าอย่าทำแบบนั้นเพราะไม่งั้นรัสเซียก็คงจะต้องสู้อันนี้ถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวแฟนคลับของ อเมริกันกับพันธมิตรอาจจะไม่ค่อยพอใจก็ธรรมดาครับเพราะในนี้แยกกันเป็นสองค่ายที่ชัดเจนแต่ศาสตราจารย์จอห์นเมอร์ชาเมอร์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอเมริกาไม่ประชิดแบบนั้นนาโต้ไม่ประชิดแบบนั้น นะครับรัสเซียก็คงไม่มีปฏิกิริยาแบบนี้ซึ่งจริงหรือเปล่าไม่ทราบมันผ่านจุดนั้นไปแล้วแต่ว่าเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย การที่นาโต้จะตั้งกองทุนการที่นาโต้เอาศัตรูเก่าของรัสเซียมาเป็นผู้นำการที่นาโต้จะไปผลิตอาวุธให้โปแลนด์การที่นาโต้ซ้อมรบปีนี้อย่างแข็งขันเยอะแยะตลอดยาวนานเกือบครึ่งปีนะครับการที่นาโต้จะเข้ามาโดยสหรัฐอเมริกาหนุนหลังอยู่แต่ว่าจะเข้ามาเผชิญหน้าสร้างดุลความกลัวแล้วก็ขีดเส้นแบ่งนะครับเผชิญหน้ากันแบบจริงจังกับรัสเซียเนี่ยทั้งหมดเหล่านี้มันออกในแนวนั้นนะครับคุณวรินทร์มาศครับ ว่า คราวนี้จะยาวคราวนี้จะนานคราวนี้จะ ซับซ้อนคราวนี้จะน่ากลัวคล้ายๆกับสองครั้งที่มีสงครามโลก มาแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็หวังว่าจะไม่เกิด สงครามโลก ครั้งที่สามง่ายๆถ้าดูถึงความหวาดกลัวนี้ อยู่ได้ก็จะเหมือนกับสงครามเย็นก็อยู่ได้ถึง สี่สิบห้าสิบ ปี นะครับไอเนี้ยดูแล้วทิศทางเป็นอย่างนั้นดูแล้วอึดอัดครับ ดูแล้วน่าเป็นห่วงดูแล้วไม่น่าเที่ยว นะครับจริงๆก่อนหน้านั้นผมก็เคยวางแผนไปเที่ยวยุโรปตะวันออกนะครับจองไว้เรียบร้อย ก่อนที่จะเกิดศึกเกิดอะไรออนไลน์เช่ารถนะครับว่าจะขับรถไปดูแสงเหนือไปตามเมืองต่างๆนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งตะวัน ยุโรปตะวันออกที่เพิ่งเปิดเมื่อไม่กี่สิบปีมานี้อย่างจริงจังให้การท่องเที่ยวนะครับราคายังไม่แพงนะครับบริวารเก่าๆของสหภาพโซเวียตก็จองทริปไว้หมดนะครับพอถึงเวลาขึ้นมาก็ต้องเปลี่ยนแผนเพราะว่าดูแล้วก็ไม่ค่อยน่าเที่ยวด้วยแล้วก็เผอิญ ตอนนั้นเพิ่งมีลูกด้วย นะครับก็เลยต้องเก็บเงินไว้เลี้ยงลูกนะครับ ถ้าเที่ยวก็คงไม่มีสตางค์เลี้ยงลูกก็เลยเก็บเงินก็โชคดีไปไม่ไปติดอยู่ในท่ามกลาง ความขัดแย้งนะครับแต่ก็ นึกอยากจะไปอยู่ สัปดาห์ที่แล้วก็มีพรรคพวกขับรถขึ้นไปดูแสงเหนือดูได้ถึงสองชั่วโมงนะครับก็ก็น่าสนใจดีนะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งส่งไลน์มาบอก นะครับว่าเห็นแล้วนะครับไอเราเห็นแต่ในจอนะครับตอนไป ประเทศเหล่านั้นก็มัวแต่ประชุมอยู่ในห้องนะครับ สมัยก่อนที่ทำงานนะครับอยู่ในโรงแรมบินไปถึงก็เข้าโรงแรมประชุมเสร็จก็ออกมาอย่างนี้ไม่เอาแล้วครับซูมดีกว่าถ้าให้ทำแบบนั้นนะครับแล้วถ้าจะไปก็จะต้องดูนู่นดูนี่บ้างนะครับรู้จักคนบ้างแต่จริงๆผมก็พยายามไปตลาดพยายามไปเจอคนนะครับเวลาไปประชุมนานาชาติหลายครั้งนะครับแล้วก็ไปในที่ที่เขาไม่ค่อยไป ในถิ่นที่อาจจะยากจนหน่อยก็ไปมาทั่วนะครับที่ เยรูซาเล็มที่ ถิ่นปาเลสไตน์ก็ไปดูมาหมดแล้วนะครับถิ่นชาวประมงที่ยากจนในอินโดนีเซียนะครับสลัมใหญ่หรือว่า ชุมชนใหญ่ๆในยุโรปก็อยากจะไปดูแบบนั้นนะครับ แล้วก็อยากจะท่องเที่ยวแต่ว่าตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น บรรยากาศตรงนี้ก็คงต้องยอมรับสภาพแล้วก็จะควบคู่ไปกับเศรษฐกิจที่โต ในบางส่วนนะครับและเศรษฐกิจที่ขัดแย้งในบางส่วนแล้วก็ต้องหาสมดุลให้ดี นักลงทุนในในเพจนี้คงคงทราบอยู่แล้วว่าไอ้สมดุลใหม่เนี่ย มันก็ต้องทำควบคู่กันไปทั้งทั้งค้าขายในพื้นที่ที่เริ่มเปิดมากขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มฟื้นตัวทั้งระมัดระวังในพื้นที่ที่กำลังรบอยู่และจะรบมากขึ้น